สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ งานมหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาค สองพันสิบ เริ่มขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มีภาพบรรยากาศของการจัดงานมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ไปเดินเลือกซื้อสินค้าและเข้าชมงาน ก็สามารถดูรายการแล้วเข้าไปเลือกซื้อสินค้าและชมงานได้ค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังได้ร่วมกันจัดงานมหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาค สองพันสิบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ บริเวณลานจอดรถ หน้าโรงยิมเนเซียม สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง สอง หรือทุ่งแจ้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการขยายตัวด้านการตลาด ทั้งภายในภูมิภาคและภายในประเทศ เป็นมาตรการที่จะช่วยขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาค ขยายโอกาสและเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้า เน้นการเพิ่มรายได้ เพิ่มทักษะในการเรียนรู้ การส่งออก การพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน และคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ภายในงานจะมีสินค้าของผู้ประกอบการมาจัดแสดงและจำหน่ายมากกว่า สามร้อย บูธ จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ภายใต้โครงสร้างบูธมาตรฐาน เต็นท์ติดแอร์ขนาดใหญ่ โดยมีสินค้าจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ผ้าไหม ผ้าบาติก ของที่ระลึก ข้าวของต่างๆ ไม้แกะสลัก อาหารพื้นเมืองสี่ภาค และยิ่งไปกว่านั้น จะมีการจัดการแสดงบนเวทีในช่วงเย็นของทุกวัน รายการส่งเสริมการขายโดยมีกิจกรรมนาทีทอง สำหรับผู้ที่เข้าชมงานสามารถนำรถเข้าไปจอดในพื้นที่ด้านหลังของการจัดงานได้อย่างสะดวกและกว้างขวาง โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัย สำหรับที่ผ่านมามีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน คน ถือว่าเป็นการจัดงานที่ทำให้ประชาชนมีทางเลือกในการจับจ่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น ทั้งยังทำให้เม็ดเงินจำนวนมากสะพัดในจังหวัดตรังไปอีกหลายวัน
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศของการจัดงาน คุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้มาเดินเลือกซื้อสินค้าก็อย่าลืมนะคะ งานของเราจะมีไปถึงวันที่ สาม มีนาคมนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ซื้อของไทยใช้ของไทยเศรษฐกิจไทยดีแน่นอนค่ะ พรุ่งนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ